ลงข้างใน หัวใจที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้
สวัสดีแคทครับสวัสดีน้องไก่แคทมาไหมวันเนี้ยสวัสดีไก่สวัสดีพี่เดชครับสวัสดีพี่แอดโอ้วันนี้จะวุ่นหน่อยช่วงนี้เรื่องโควิดเนาะมาลุยกันต่อแต่วันนี้เอาให้จบพรบสามบริการประเด็นเสริม ไอ้คำสั่งคสช.ฉบับนี้แหละครับมันจะเอามาบังคับใช้กับไอ้พวกที่มันไม่เข้าข่ายสถานบริการไอ้5อนุแต่มันมีองค์ประกอบนะครับมันมีองค์ประกอบสำคัญนะองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้มันคล้ายสถานบริการมีอะไรบ้างคือ1พวกที่มันเปิดให้บริการแล้วหวังประโยชน์ทางการค้าเหมือนกันรูปแบบคล้ายคลึงสถานบริการแต่ไม่เข้าเช่น พวกแพเทคพวกอะไรพวกนี้เห็นไหมครับ ถ้าแพเทคที่มันเปิดให้ไปให้เช่าให้กินให้เที่ยวไปตรงไปเต้นไปกินอะไรบนน่ะ แม้เดิมทีสถานบริการเขาบอกว่าต้องเป็นอาคารสถานที่ใช่ไหมไอ้แพมันเคลื่อนที่โอเคมันไม่เข้าสถานบริการแต่มันมาโดนสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการนะครับหรือ ไอ้พวกผับอะไรน่ะไอ้พวกร้านเหล้านั่งชิวหลังมหาวิทยาลัยอ่ะห่างมหาลัยหน่อยที่เขาเรียกว่าซอยโลกีอ่ะหลายๆที่ใช่ไหม มหาลัยไหนที่เราเรียนมีซอยโลกีบ้างบอกพี่วีหน่อยอ่ะใช่เปรียบเทียบนะเหมือนสมัยพี่วีอยู่หลังนะ ไม่สามารถจดทะเบียนมันไม่ใช่ไม่สามารถไม่ไปจดทะเบียนเป็นสถานประกอบเป็นสถานบริการและก็ไม่สามารถไปจดได้ด้วยเพราะอะไรอยู่ติดมหาลัยหลาขนาดนั้นถามว่าที่อื่นมีไหมต้องมีทำไงก็เลี่ยงไปร้านเหล้านั่งชิวไอ้พวกเนี้ยแต่มันเลี่ยงไม่ให้เข้าสถานบริการถามว่ามันต้องถูกกำกับด้วยไหมต้องถูกกำกับนะครับตามคำสั่งคสช.ฉบับเนี้ยคือสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการหรือไอ้พวกร้านนวดที่มันไม่ได้ไปจดทะเบียนอาบอบนวดเป็นนวดแผนไทยและมันดันไปจดแบบตอนไปจดทะเบียนกับแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเป็นร้านนวดแต่ดูจริงๆมันติดไฟวิบวับวิบวับโอ้มีสาวสวยๆมานั่งตู้เลยแบบเนี้ยเนี่ย แบบเนี้ย เข้าข่ายนะครับ เข้าข่ายสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการหรือถ้าเขาจับจริงๆเนี่ยไปดูองค์ประกอบแล้วมันเข้าข่ายเกี่ยวกับสถานบริการปุ๊บก็ตีความเป็นสถานบริการได้ก็ตีความได้ว่าประกอบกิจการโดยไม่รับอนุญาตแบบนี้เป็นต้นก็ได้นะครับเนี่ยแหละไอ้กฎหมายตัวนี้แหละ ไอ้คำสั่งคสช.ฉบับนี้แหละมันจะเป็นตัวล็อกอีกชั้นให้เจ้าหน้าที่เราทำงานได้มันจะเป็นตัวล็อกอีกชั้นให้บทบาทฝ่ายปกครองขับเคลื่อนได้นี่คือสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งจึงอาจจะต้องถูกนำไปออกสอบได้เช่นเดียวกันพี่วีจึงมาจะอธิบายให้ฟังใช่ไหมชั้นแรกเรารู้ละสถานบริการมี5ประเภทบวกอีก1เป็น6ประเภทก็คือตามกฎกระทรวงแต่มันยังไม่มีกฎกระทรวงแต่ถ้าเกิดไปเจอไอ้พวกที่มันเลี่ยงอ่ะถามว่ามันจะเข้าองค์ประกอบไหนมันจะมาเข้าสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการตามคำสั่งคสช.ฉบับนี้แหละครับที่ 22/258 ให้บริการเหมือนกันหวังประโยชน์ทางการค้าคล้ายคลึงกับสถานบริการนอกจากนี้ครับคณะกรรมการกฤษฎีกาเขาให้ความหมายเพิ่มเติมไปด้วยว่าสถานประกอบการที่ให้บริการโดยมีลักษณะ คล้ายคลึงกับสถานบริการเนี่ยนะวัตถุประสงค์สำคัญจะเห็นได้จากมีลักษณะของการรวมกลุ่ม เป็นแหล่งมั่วสุมอันอาจก่อให้เกิดพฤติกรรมไม่เหมาะสม ของผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ ลักษณะเป็นการรวมกลุ่มหรือเป็นแหล่งมั่วสุมอันอาจก่อให้เกิดพฤติกรรมไม่เหมาะสมของผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วแต่กรณีเนี่ย จะเป็นผู้ใช้ดุลพินิจพิจารณา ว่าไอ้นั้นเนี่ย มันเข้าข่ายเป็นสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการไหมดังนั้นเห็นไหมจุดน่าสนใจใช่ไหมเป็นดาบติดมือของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย คนทำเรื่องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ใครล่ะครับก็ไม่พ้นห้องจ่าแหละห้องปกครองใช่ไหม ในระดับพื้นที่ก็ไม่พ้นใครที่สรุปข้อมูลให้ห้องจ่าก็ปลัดอำเภอเรานั่นแหละครับต้องทำฐานข้อมูลให้แน่นๆเพราะองค์ประกอบเรื่องนี้เขาบอกว่า1ให้บริการหวังประโยชน์ทางการค้าคล้ายคลึงกันแต่องค์ประกอบไม่เข้า2วัตถุประสงค์หลักมันการก่อให้เกิดการรวมกลุ่มมั่วสุมพฤติกรรมไม่เหมาะสมของผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ 3 เปิดช่องให้อีกครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถใช้ดุลพินิจได้เช่นพวกแพเทคแพลอยน้ำที่มีการมั่วสุมเสพสุราอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นอกจากนี้ครับ คำสั่งฉบับนี้ นะครับคำสั่งฉบับนี้มันจะมีคำสั่งอีกตัวหนึ่งเป็นประเด็นพ่วงแก้ไขด้วยเรามาดูตัวแรกก่อนไอตัวคำสั่งคสช.ฉบับที่ 2/258 ตัวนี้นะครับสาระสำคัญที่น่าสนใจครับเราคัดมาแต่สาระสำคัญที่น่าสนใจก็พอ ข้อ 4 ของคำสั่งคสช.ฉบับนี้ พี่ขออนุญาตขยายนะ ข้อ 4 ของคำสั่งคสช.ฉบับนี้เขาบอกว่า ห้ามไม่ให้ผู้ใดประกอบกิจการสถานบริการหรือสถานประกอบการใด ที่เปิดให้บริการคล้ายกับสถานบริการ กระทำการอย่างหนึ่งอย่างไรต่อไปนี้ พี่วีถามนิดเดียวครับ อ่านคำสั่งคสช.ฉบับนี้แล้วพวกเราคิดว่าคำสั่งคสช.ฉบับนี้ ความน่าสนใจเนี่ย เราว่ามันบังคับใช้ กับ เอกชนประเภทไหนบ้างครับ มันบังคับใช้กับสถานบริการ ด้วยได้ไหม หรือมันบังคับใช้เฉพาะสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการพอเราอ่านข้อ 4เนี่ยที่เขาเขียนไว้เนี่ย ห้ามไม่ให้ผู้ใดประกอบกิจการสถานบริการหรือสถานประกอบการใดที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการกระทำอย่างหนึ่งในดังต่อไปนี้อย่างหนึ่งใดดังต่อไปนี้เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังถาม step แรกก่อน ดังนั้นเราคิดว่าอ่านตรงนี้ละพี่วิอ่านให้ฟังเนี่ยเราคิดว่าไอ้คำสั่งตัวเนี้ย มันมีผลใช้บังคับ กับสถานบริการด้วยไหมครับ ตอบหน่อยครับแชร์มา เราว่าคำสั่งตัวเนี้ยมันมีผลใช้บังคับกับสถานบริการด้วยไหมครับ แชร์มาครับ เฉลย ใช่ไงครับเห็นไหม ห้ามไม่ให้ผู้ใดประกอบกิจการสถานบริการหรือ สถานประกอบกิจการซึ่งคล้ายสถานบริการเอาไปใช้บังคับกับพรบสถานบริการด้วย เราจึงต้องศึกษามันไงครับเห็นไหม และมีอะไรบ้างที่เขาห้ามเพิ่มเติมไปดูครับเขาห้ามกระทำอย่างหนึ่งในต่อไปนี้ครับ 1. ห้ามยินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้มีบุคคลอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์เข้าไปใช้บริการ ถามว่าหลักนี้ โดยหลักแล้วมีในพรบสถานบริการไหมครับหลักเนี้ย สำหรับประเภทสถานบริการโดยหลักแล้วหลักนี้มีในพรบสถานบริการไหมครับ คำตอบคือมีนะครับมีในพรบสถานบริการ พอเขามาบัญญัติแบบนี้ปุ๊บนั่นหมายความว่าโอเคนอกจากบังคับใช้กับสถานบริการแล้วไอ้เรื่องอายุต่ำกว่า20ห้ามผู้มีอายุต่ำกว่า20ปีเข้าไปใช้ในสถานบริการต้องเอาไปบังคับใช้กับสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการด้วยนะครับดังนั้นในทางปฏิบัติในความเป็นจริงแล้วถ้าเราเป็นปลัดอำเภอไปตรวจเนี่ย ไอ้พวกร้านนั่งชิลทั้งหลายเนี่ย มีเด็กอายุต่ำกว่า20ปีบริบูรณ์เนี่ยร้านนั่งชิลแบบพวกผับที่มันเปิดเป็นให้เหล้ากินบางทีเราก็ต้องใช้ดุลพินิจนะไม่ใช่ร้านขายอาหารแล้วเขาขายสุราขายอะไรเงี้ย แบบร้านนั่งกินอาหารกินข้าวทั่วไปอ่ะ เราก็ต้อง โดยส่วนตัวพี่วีนะแล้วแต่เราจะเป็นหลักปฏิบัติถ้าเกิดไม่มีเด็กและเยาวชนนั่งกินพี่วีก็ไม่ซีเรียสอ่ะแต่ถ้าปล่อยปละละเลยให้เด็กและเยาวชนนั่งกินโจงครึ่มนะว่าไปอีกอย่างหนึ่ง นะ ย้อนกลับมาเรื่องนี้แต่ถ้าเป็นประเภทพวกไอ้ผับบาร์อะไรที่มันแบบ เปิดโดยไม่ขออนุญาตใช่ไหมเปิดแบบเป็นร้านนั่งชิลแล้วนั่งกินเหล้าอะไรเล่นกีตาร์อะไรอย่างเดียวเลี่ยงเปิดเวลาผิดอะไรเงี้ย แบบเนี้ย ถือว่าเข้าข่ายสถานประกอบการ เข้าข่ายสถานประกอบกิจการซึ่งคล้ายสถานบริการ เขาให้เอาหลักนี้มาใช้ด้วยเองครับ ห้ามยินยอมปล่อยปละละเลยให้ผู้มีอายุต่ำกว่า20ปีบริบูรณ์เข้าไปใช้ในสถานบริการเห็นยังครับเข้าไปใช้บริการเห็นไหมครับ เอามาใช้กับพวกสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการด้วย หลักข้อที่2ครับห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่ผู้มีอายุต่ำกว่า20ปีบริบูรณ์ด้วยขายก็ไม่ได้ ไม่ให้กินในร้านแต่ขายเขาก็ไม่ได้ 3. ห้ามเปิดเวลาเกินกว่าตามกฎหมายกำหนด มีด้วย 4. ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่ากำหนดเวลาตามที่กฎหมายบัญญัติ มีหลักในการกำหนดนะครับว่าห้ามขายเกินเวลาที่บัญญัติ มันก็จะมีหลักไว้ใช่ไหม ด้วยความที่เรากินเบียร์เราก็เลยพอทราบนะช่วงเวลาตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะครับช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้จำหน่ายได้ นะครับ 11 โมงเช้าถึงบ่าย 2จำหน่ายได้และอีกห่วงหนึ่งคือตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็น ถึงเที่ยงคืนตรงนี้จำหน่ายได้นอกเหนือจากเวลานี้โดยหลักแล้วจำหน่ายไม่ได้ยกเว้นนะยกเว้นว่านะ จำหน่ายในสนามบินอะไรเงี้ย ท่าอากาศยานที่เขาอนุญาตให้ขายได้หรือจำหน่ายในสถานบริการในห้วงเวลาที่สถานบริการนั้นเปิดทำการแบบเนี้ยจำหน่ายได้นะ อันนี้เดี๋ยวแคปลงในกลุ่มให้นะครับ เดี๋ยวจบการติวพี่แคปลงในกลุ่มให้ตอนนี้นะ อ่ะ อีกเรื่อง คือห้ามยินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้มีการพกอาวุธวัตถุระเบิดหรือยาเสพติด เข้าไปในสถานที่ของตน ในกรณีที่สถานบริการหรือสถานประกอบการใดกระทำการตามวรรคหนึ่งที่บอกมา5ข้อเนี่ย เขาบอกว่าให้ผู้มีอำนาจตามกฎหมายมีอำนาจเพิกถอนใบอนุญาตครับ กรณีสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการแม้มันไม่มีใบอนุญาตไม่เป็นไรครับสั่งปิดได้ สั่งปิดเสร็จทำไงครับห้ามไม่ให้มีการเปิดสถานบริการหรือสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการ ในสถานที่ดังกล่าวอีกเป็นเวลา5ปีนะสั่งปิด5ปีเลยนะครับห้ามเปิดในสถานที่เดิมนะ5ปีเลย และหากอยู่ในระหว่างขอต่อใบอนุญาต ก็สามารถที่จะสั่งไม่ให้ต่อใบอนุญาตนะครับก็ให้เลยนะครับก็ให้สั่งไม่ต่อใบอนุญาต และไม่ให้ออกใบอนุญาตให้แก่ผู้นั้นเป็นเวลา5ปี นั่นหมายความว่าคำสั่งคสช.ฉบับนี้ เอาใช้บังคับกับทั้งสถานบริการและสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการ ถ้าเป็นสถานบริการปุ๊บ ฝ่าฝืนละเลย5เรื่องนี้แม้บางเรื่องในพรบกำหนดไว้แล้วแต่มันมีคำสั่งคสช.กำหนดไว้อีกโทษหนักขึ้นอีกครับถ้ามาผิดไอ้5เรื่องซึ่งมันตรงกับคำสั่งคสช.นี้ด้วยเนี่ย เขาบอกว่าสามารถต้องเพิกถอนใบอนุญาตอย่างเดียวเลยครับ หรือทำไมเป็นพวกสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการที่มันไม่ต้องขออนุญาตพวกนั้นน่ะก็สั่งปิดเลยครับและห้ามมันเปิดในสถานที่ดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับเพิกถอนใบอนุญาตเสร็จ ของพวกที่เป็นสถานบริการก็ห้ามเปิดในที่ดังกล่าวอีกกำหนดเวลา5ปีเลยนะครับโอ้โทษหนักนะครับเห็นไหม เนี่ยแหละสถานประกอบการ หรือสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการจึงกลัวกันมากนะครับจึงกลัวกันมากห้ามไม่ให้ออกใบอนุญาตให้พนักงานอีกเป็นเวลา5ปีเลยนะครับ นอกจากนี้ครับนอกจากคำสั่งคสช.ฉบับที่ 22/2558 แล้วมันมีคำสั่งคสช.อีกตัวก็คือมันออกมาปรับแก้ไขเพิ่มเติมล้อกันนั่นแหละครับ อีกตัวคือคำสั่งคสช.ฉบับที่ 46/2559 เขาได้เพิ่มอีก2เรื่องครับ เขาเพิ่มอีก2เรื่องเข้าไป ที่เป็นบทบาทที่สถานประกอบการหรือสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการต้องทำด้วยถ้าไม่ทำจะถูกแบน5ปีเช่นเดียวกันถ้าเขาจับเจอ เรื่องอะไรบ้างหนึ่ง ยินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้มีการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ มีค้ามนุษย์เข้ามาด้วยนะครับ ตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ในสถานที่ของตนปล่อยปละเลยมีการค้ามนุษย์ 7ยินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้มีตรงนี้แหละครับไฮไลท์การพนัน ให้มีการเล่นการพนันอันเป็นความผิดตามกฎหมาย ว่าด้วยการพนันในสถานที่ของตน โดนตามคสช.นี้นะครับถ้าโดนจับการพนันในสถานบริการเนี่ยสถานประกอบการคล้ายสถานบริการเราถามว่าความสุ่มเสี่ยงของสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการเอ๊ะพนันมันจะเสี่ยงเกิดขึ้นยังไงก็นึกภาพนี้ครับเกิดเขาจับได้มีแอบเล่นพนันฟุตบอลน่ะ เกิดเขาจับได้มีแอบเล่นไพ่อ่ะ การพนันมันไม่ได้มีแค่ประเภทกประเภทขนะครับการพนันต้องจำไว้ว่ามันมี3ประเภทนะครับกขเป็นตามบัญชีระบุแต่ประเภทที่3คือประเภทที่มันไม่ได้เขียนไว้ในกข เช่นอะไรครับ แทงบอลไงอะไรก็ตามที่มันตีเข้าข่ายว่าอ่ะ มีฝ่ายได้ฝ่ายเสียพนันขันต่อกันใช้ความสามารถใช้เทคนิคใช้ทักษะและใช้โชคด้วย เพื่อเอาทรัพย์สินพนันเพื่อเอาทรัพย์สินมันจะเล่นอะไรมันจะปั่นแปะแล้วมันเอาทรัพย์สินกันถ้าเขาจับได้ถ้าเขาจะจับอ่ะก็เข้าข่ายการพนัน เห็นยังครับ ดังนั้นเรื่องการพนันเขาจึงห้ามด้วยว่าในสถานบริการ อย่ายินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้มีการเล่นการพนันนั้นเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับถ้าเป็นการพนันเป็นความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการพนันในสถานที่ดังกล่าวนั้น โดนแบน5 ปีด้วยนะครับ นะครับ ฉะนั้น คำสั่งคสช.ฉบับที่ 16/2559 เนี่ยก็เพิ่มเข้าไปอีก2เรื่องครับ จากฉบับที่ 22/2558 นะ คือเรื่องห้ามยินยอมปล่อยปละละเลยมีการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์กับห้ามยินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้มีการเล่นการพนันอันเป็นความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการพนันในสถานที่ของตนนะที่เขาห้ามไว้นะ ส่วนข้อ5ตรงนี้น่าสนใจเหมือนกันนะฉบับที่16ฉบับที่46ฉบับเนี้ย เขาบอกว่าในกรณีที่สถานบริการหรือสถานประกอบการใดครับ ที่เปิดให้บริการคล้ายสถานบริการเนี่ยไปก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่เสียงเนี่ยทางเสียงแก่ผู้อยู่อาศัยใกล้เคียงครับมีคนร้องเรียนมาเนี่ย เขาให้เจ้าพนักงานสาธารณสุขตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขเจ้าพนักงานตำรวจและเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองนะครับ สั่งให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองปรับปรุงแก้ไขให้แล้วเสร็จในเวลา30วัน นะ ในระยะเวลาดังกล่าวให้หยุดใช้เสียงที่ก่อความเดือดร้อนรบกวนรำคาญก่อน และในกรณีที่ครบกำหนดแล้วเนี่ย หากเจ้าของหรือผู้ครอบครองยังไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขครับ ก็เอาข้อ4มาเอา ความในวรรค2ข้อ4มาบังคับใช้เลยตามหลักการก่อนก็เข้าข่ายครับ จะเพิกถอนอนุญาต จะสั่งปิดก็ได้นะก็คือเอาเรื่องเนี่ยนะ ตามข้อ4วรรค2อ่ะของคำสั่งฉบับที่ 2/258 ใช่ไหม จะสั่งปิดก็ได้จะสั่งเพิกถอนก็ได้มาใช้ด้วย แม้จะมีปัญหาเรื่องเสียงพอเขาสั่งให้หยุดให้แก้ไขแล้วไม่ยอมแก้ไขโดนด้วยไหมโทษหนักนะครับ ข้อ6ตรงนี้ก็น่าสนใจครับเห็นไหม ข้อ6ของฉบับที่16ห้ามมิให้มีการ ห้ามมิให้มีสถานที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงสถานศึกษาหรือใกล้เคียงหอพักเห็นไหม อันนี้เขาห้ามสถานที่ขายเลยนะครับเห็นไหมเราจึงสังเกตเห็นไหมครับมันมีเขตโซนนิ่งใช่ไหมขายแอลกอฮอล์พวกเซเว่นอะไรที่อยู่ใกล้โรงเรียนใกล้อะไรเนี่ยก็จะขายแอลกอฮอล์ไม่ได้ หากพบว่ามีการฝ่าฝืนเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้ห้ามเห็นไหมเขาไม่ได้ห้ามแค่สถานบริการหรือสถานประกอบการซึ่งขายสถานบริการนะเขาห้ามว่าสถานที่ใดก็ตามร้านค้าร้านโชห่วยอะไรก็ตามเนี่ยจะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จะมาตั้งอยู่ใกล้เคียงสถานศึกษาหรือหอพักบริเวณใกล้เคียงสถานศึกษาเนี่ยไม่ได้ หากพบว่ามีผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม ก็ให้พนักงานเจ้าที่หรือพนักงานของรัฐครับดำเนินการตามกฎหมายโดยเด็ดขาดเคร่งครัดรวมถึงมีอำนาจสั่งปิดสถานที่ดังกล่าวได้ทันทีเห็นไหมเขาใช้คำกว้างๆกรณีเรื่องของสถานที่จะมาตั้งร้านขายแอลกอฮอล์ในใกล้โรงเรียนไม่ได้เพราะอะไรบางทีถ้ามันไม่ใช่สถานประกอบการซึ่งขายสถานบริการหรือไม่ใช่สถานบริการแบบนี้เจ้าที่จะไปดำเนินการเช่นพวกร้านค้าร้านโชห่วยอะไรทั่วไปก็ต้องให้สัมปทานมิตรเข้าไปจัดการเขาจึงบอกไว้ว่าให้พนักงานเจ้าที่หรือเจ้าพนักงานรัฐที่มีอำนาจตามกฎหมายเนี่ยเข้าไปดำเนินการได้ถ้าเกิดว่ามีผู้ฝ่าฝืนไปขายแอลกอฮอล์เนี่ยใกล้กับโรงเรียนใกล้กับสถานศึกษานะ โดยนอกจากนี้เขาก็ให้อำนาจเราด้วยนะครับก็คือให้พนักงานฝ่ายปกครองตำรวจและเจ้าที่เนี่ยมีที่เจ้าที่ซึ่งมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่มีหน้าที่เช่นเดียวกับพนักงานเจ้าที่หรือเจ้าพนักงานรัฐตามวรรคข้างต้นด้วยนั่นก็ย่อมหมายความว่าแต่ถ้าเกิดเจ้าที่หลักเนี่ย สัมปทานมิตรไม่ทำอ่ะโดยหลักถ้าเป็นพวกร้านอะไรที่ตั้งอยู่ใกล้ๆสถานศึกษาฝ่ายปกครองทำได้นะตำรวจเข้าไปจัดการแทนได้นะแบบนี้เป็นต้นนะครับนะ และในกรณีที่เป็นสถานบริการหรือสถานประกอบการใดที่เปิดให้บริการคล้ายกับสถานประกอบการ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงสถานศึกษาหรือใกล้เคียงหอพักเนี่ย ก็ห้ามขายแอลกอฮอล์ในสถานที่ดังกล่าวด้วยครับ พบเห็นสามารถสั่งเพิกถอนได้นะครับ ผู้มีอำนาจตามกฎหมายถ้าพบเห็นว่าสถานบริการหรือสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการเนี่ย ตั้งใกล้สถานศึกษาแล้วไปขายแอลกอฮอล์เนี่ยสั่งเพิกถอนใบอนุญาตหรือสั่งปิดกิจการได้นะครับและห้ามเปิดกิจการในสถานที่ดังกล่าวอีกเลยนะครับไม่ใช่ห้ามแค่5 ปีนะครับห้ามตลอดชีพเลยนะครับกรณีจะไปตั้งใกล้สถานศึกษาเนี่ยไม่ได้นะครับ นอกจากนี้เขาบอกอีกครับว่าไอ้คำสั่งที่ พนักงานเจ้าที่คือนายทะเบียนเขาสั่งไม่อนุญาตหรือสั่งไม่ต่อใบอนุญาตเนี่ยนะกรณีเกิดเหตุข้างต้นขึ้นเนี่ยนะ คำสั่งถือเป็นเส้นสุดนะครับอุทธรณ์ไม่ได้นะครับ น่าสนใจนะครับคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตหรือคำสั่งปิดเห็นไหมสองคำสั่งเนี่ย คำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตหรือคำสั่งปิด เช่น สั่งเพิกถอน เพราะอาศัยอำนาจตามคำสั่งคสช.เพราะว่ามันเปิด กรณี ปล่อยปละละเลยให้เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าไปสถานบริการ พนักงานเจ้าที่เขาสั่งเพิกถอนใบอนุญาตโดยอ้างเหตุผลตามคำสั่งคสช.แบบนี้ไปอุทธรณ์ไม่ได้นะครับจะใช้สิทธิอุทธรณ์ตามพรบ สถานบริการไม่ได้นะครับ เพราะคำสั่งคสช.ฉบับนี้บอกแล้วครับว่าถ้าเป็นการเพิกถอนใบอนุญาตหรือสั่งปิดตาม หลักเกณฑ์ของคำสั่งคสช.เนี่ยสองฉบับเนี้ย คำสั่งเป็นที่สุด ดังนั้นมีทางเดียวครับถ้าเขาสั่งปิดแล้วต้องไปฟ้องศาลปกครองเลยอุทธรณ์ต่อใครไม่ได้ ใช่ไหม การอุทธรณ์ไม่มีผลเป็นการทุเลาก็ต้องเวศาลพิจารณาว่าจะทุเลาไหมหน่อย นอกจากนี้เขาคาดโทษเจ้าที่เลยนะครับเขาบอกว่าถ้าเจ้าที่ของรัฐเนี่ยปล่อยปละละเลยให้มีการอนุญาตให้ประกอบกิจการ สถานบริการหรือสถานประกอบการซึ่งคล้ายสถานบริการหรืออนุญาตใบอนุญาตขายสุราเนี่ยที่เป็นไปตามข้อกำหนดการออกอนุญาตนะครับ ผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจสั่งบรรจุแต่งตั้งเนี่ย มีอำนาจที่จะดำเนินการทางแพ่งทางอาญาหรือทางปกครองกับเจ้าที่ผู้ปล่อยปละละเลยนั้นโดยเฉียบขาดรวดเร็วด้วยนะครับ จุดสังเกตดีๆครับกรณีเนี้ย คือหากโดนคำสั่งเพิกถอนหรือไม่ต่อใบอนุญาตเนี่ยเพราะคำสั่งคสช.เนี่ยก็หลักอย่างที่พี่บอกเมื่อสักครู่นะ คำสั่งของเจ้าที่เขาสั่งคือเป็นที่สุดแล้วนะครับไปอุทธรณ์ต่อใครไม่ได้แล้วต้องฟ้องศาลปกครองโดยตรงเลยนะครับตรงนี้สถานบริการจึงกลัวกันมากนะครับ อีกทั้งเมื่อถูกสั่งปิดแล้วนะครับถ้ายังแอบเปิดอีกนะครับมีโทษนะครับ เขามีคำสั่งปิดแล้วเห็นแอบเปิดอีกเจอคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะ พี่ก็ทำเป็นกำหนดเวลาเปิดปิดสถานบริ
ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้